อ้ยหอมพี่น้องหอมหลาย ทั้งหอมทั้งฉุนพี่น้องเสร็จแล้วครับผมสุดท้ายท้ายสุด ใบกะเพราม่วงลงไปครับ นี่ครับกะเพราม่วง หอมแต่นายพี่น้อง โอ้ยเมนูเนี่ย สุดยอดเลยเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อ กินกับข้าวสวยร้อนๆครับผม คุณนะ คักขนาดพี่น้อง โอ้ยสีสันไหม โอ้ยหิวข้าวเด้อบัดเนี่ย มาแซ่บๆแล้วกันนะครับเด้อ เอา เรียบร้อยพี่น้อง เบิ่งกระโรเดอร์สีสันสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พบกับลุงแอ๊กพาแซ่บเช่นเคยนะครับ วันนี้ลุงแอ๊กมานำเสนอเมนูง่ายๆครับผมใครก็ทำได้เมนูผัดกะเพราครับผม ตำพริกกระเทียมไว้แล้วครับผัดกะเพราหมูสับครับผมง่ายๆแต่อร่อยนะครับ เนี่ยลุงแอ๊กจะผัดปลาไหลด้วยนะครับพี่น้องผัดเผ็ดปลาไหลครับผม ผัดพริกกระเทียมให้หอมก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาหมูสับลงไปผัดครับผม เมนูง่ายๆใครก็ทำได้แต่มันอร่อยนะครับ เสร็จแล้วน้ำล้างครกครับผมอย่าทิ้งนะครับนี่ครับทำกับข้าวต้องใส่น้ำล้างครกนะครับ คนเฒ่าคนแก่คนโบราณเขาถือครับผม เขาไม่ถือหรอกครับแต่เขาบอกว่ามันอร่อยครับผมใส่น้ำล้างครกลงไปนะครับ ปรุงกันเลยครับผมน้ำมันหอยลงไปครับ ตามด้วยน้ำปลานะครับ รสดีครับผม ผงนัวครับผม แล้วแต่ชอบนะครับผงชูรสครับ ตามด้วยซอสฝาเขียวครับผม ตามด้วยน้ำตาลนะครับใครไม่ชอบใส่หวานก็ไม่ต้องใส่นะครับน้ำตาล ตัดเล็กน้อยครับผม จะกลมกล่อมนะครับแล้วแต่คนชอบครับผม เมนูง่ายๆผัดกะเพรานะครับ นี่ครับคนผัดปานีคนเดิมนะครับ แล้วก็แต่งสีสันด้วยนะครับ ซีอิ๊วดำนะครับ เพิ่มสีสันเพิ่มความน่ากินครับผมนี่ครับเห็นไหมออกมาแล้ว เสร็จแล้วชิมรสชาติครับผม
อืมแซ่บ
สุดท้ายท้ายสุดครับผมใบกะเพรา เป็นเมนูที่ ลุงแอ๊กชอบกินนะครับกินไม่เบื่อครับผม ไปตัดหญ้าหรือว่าไปไหนก็แล้วแต่ครับกลับมาเนี่ยต้องมีเมนูผัดกะเพรา ไม่ผัดกะเพราก็ก๋วยเตี๋ยวครับผมกินอยู่2อย่างแค่นั้นแหละ คือชอบกินครับนี่ครับเริ่มหอมหน้าตาสีสัน ข้าวสวยร้อนๆซอยพริกน้ำปลาครับผมเมนูผัดกะเพรานะครับอร่อยมากครับผม เสร็จเรียบร้อยครับผมตักลงจานเสิร์ฟได้เลยนะครับ เรียบร้อยพี่น้องเป็นไงครับสีสัน น่าทานมากเดี๋ยวซอยพริกน้ำปลาสักถ้วยนะครับกินกับไข่ดาว นี่ครับ เมนูง่ายๆครับผม เชื่อว่าหลายคนก็ชอบกินนะครับผัดกะเพรานี่ลุงแอ๊กชอบกินมากครับผม กินไม่มีเบื่อนะครับนี่ครับ ผัดใหม่ๆร้อนๆกินกับข้าวสวยร้อนๆนะครับซอยพริกน้ำปลาไข่ดาวนะครับ เนี่ยเดี๋ยวลุงแอ๊กก็จะผัดนี้ต่อครับผมผัดเผ็ดปลาไหลนะครับนี่เมื่อเช้าไปตลาดได้มา50 บาทครับนี่ครับผัดได้เป็นจานเลย เดี๋ยวจะผัดเผ็ดปลาไหลนะครับนี่เครื่องแกงเตรียมไว้เรียบร้อยมีกะเพราม่วงด้วยนะครับ มาครับตั้งกระทะใส่น้ำมันนะครับ พอประมาณ ใส่พริกแกงเผ็ดที่เราเตรียมไว้นะครับลงไปครับผม นำไปผัดไฟเบาๆนะครับให้พริกแกงเราหอมก่อนนะครับ ผัดไปเรื่อยๆครับผม ไฟเบาๆใจเย็นๆพี่น้องคั่วพริกแกงให้หอมก่อนนะครับ เมื่อพริกแกงหอมได้ที่แล้วครับผม เราก็ใส่นี่ครับปลาไหลที่เราเตรียมไว้นะครับล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ใส่ลงไปผัดเลย เสร็จแล้วครับผมเติมน้ำเปล่าลงไปครับผมบ้า เป็นไรพี่น้อง ผัดไฟแรงๆนี่ยิ่งหอมนะครับตอนเอาปลาไหลลงนี่มันจะได้ไม่คาวด้วย ใส่น้ำให้พอดีไปเลยครับแล้วก็เคี่ยวปลาไหลไปด้วยนะครับ ใส่มะเขือพวงกับมะเขือกรอบลงไปนะครับมีเล็กน้อย ไม่ต้องใส่เยอะนะครับใส่พอประมาณครับ เสร็จแล้วก็ทำการโคเลโคเลเล็กน้อยครับผม ให้พริกแกงให้ ส่วนผสมมันเข้ากันครับผม มะเขือจะได้สุกนะครับนี่ครับ ลุงแอ๊กไม่ผัดไฟแรงเท่าไหร่นะครับเคี่ยวไปเรื่อยๆครับผมเดี๋ยวก็จะมาปรุงกันนะครับนี่ ครับผมผงนัวพี่น้องใส่หลายๆมันแซ่บ <laughs> แล้วแต่มักนะครับเด้อ เบิดปุกเลยครับพี่น้องมันเบิดแล้ว ตามด้วยรสดีครับผมผงปรุงรสเพิ่มความนัวครับผม น้ำมันหอยครับ ใครไม่ใส่ก็ได้นะครับแล้วแต่สูตรใครสูตรมัน ทำกับข้าวไม่มี ขีดจำกัดนะครับ ตามด้วยนะครับน้ำปลาสัก2 รอบนะครับ1 2 3เอาแถมให้อีกรอบหนึ่ง เพิ่มความหอม แล้วก็นี่ครับน้ำตาลลุงแอ๊กจะตัดนิดนึงนะครับใครไม่ชอบใส่ก็ไม่ต้องใส่นะครับ ประมาณนี้ เสร็จแล้วก็เร่งไฟสักนิด นี่ครับทำการคลุกเคล้า โอ้ผัดแบบนี้ต้องให้ถึงพริกแกงนะครับ นี่ครับข้นๆเลยครับผม จะช่วยดับความคาวและก็เพิ่มความเผ็ดร้อน ผัดปลาไหลนี่ต้องถึงเครื่องนะครับพี่น้อง เป็นไงครับ สีสันสุดยอด รสชาติเรียบร้อยครับผมลงตัวพี่น้อง รสชาตินี้ตามใจเลยนะครับ นี่ครับเราก็ใส่พริกแดงพริกเขียวแล้วก็ เม็ดพริกไทยอ่อนกระชายซอยใส่ลงไปครับผมแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ทำการผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันเหมือนเดิมครับ โอ้โหพี่น้อง ผัดเผ็ดปลาไหล50 บาทพี่น้องตัวมันคุ้มครับ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ สุดยอดสุดยอด มาเด้อมาเด้อแซ่บๆน้ำกันครับผม ข้าวสวยร้อนๆนะครับ สุดยอดเลยเมนูเนี้ย นานๆกินโอ้แซ่บหลายพี่น้องเลย โอ้ยว่ะสดๆใหม่ๆเลย โอ้ยหอมพี่น้องหอมหลาย ทั้งหอมทั้งฉุนพี่น้องอ่ะเสร็จแล้วครับผมสุดท้ายท้ายสุด ใบกะเพราม่วงลงไปครับ นี่ครับกะเพราม่วง หอมแต่นายพี่น้อง โอ้ยเมนูเนี่ย สุดยอดเลยเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อ กินกับข้าวสวยร้อนๆครับผม คุณนะ คักขนาดพี่น้อง โอ้ยสีสันไหม โอ้ยหิวข้าวเด้อบัดเนี่ย มาแซ่บๆแล้วกันนะครับเด้อ เอา เรียบร้อยพี่น้อง เบิ่งกระโรเดอร์สีสัน เอาปิดแก๊สพี่น้องเรียบร้อย อ้าวตักลงจานพี่น้อง โอ้ย มาเด้อมาเด้อ แซ่บๆน้ำกันครับผม หอมอุ้ยหุยพี่น้องแซ่บหลาย ผัดปลาไหล50 บาทคุ้มครับ <laughs> ไม่ได้ไปหาเองซื้อตลาดครับผม เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง มากินน้ำกันเด้อครับเด้อ เมนูนี้โอ้โหทำทีไรก็อร่อยครับผม ผัดเผ็ดปลาไหลนะครับนี่ครับสูตรลุงแอ๊กครับผม ผัดง่ายๆครับผมแต่อร่อยครับผม มีดอกข่าวางด้วยกินกับดอกข่านี่ ยิ่งมีมะระ ขมๆนะครับยิ่งกินเข้ากันเลย อ่ะมาทานข้าวด้วยกันครับผมวันนี้เมนู ผัดเผ็ดปลาไหลนะครับ นี่ครับ เนื้อสดๆเลยนะครับ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลุงเอ็กพาแซ่บเช่นเคยนะครับ วันนี้ขออนุญาตไปกินข้าวก่อนครับผม ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ